สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่อยู่ทั่วโลกนะคะ ตอนนี้ปูนา นอนเพิ่งตื่นค่ะ นอนตื่นขึ้นมาแล้วปัวหายค่ะ ไม่รู้ปัวหายไปไหนนะคะ วันนี้ปูนาตัดหญ้า ตัดหญ้าเสร็จอากาศแบบอากาศร้อนค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบ มันแดดมันร้อนจัดเราก็เลยมานอน บอกสามีบอก ฉันรู้สึกว่าฉัน ง่วงนอนมากก็เลยมานอนค่ะ มานอนเสร็จ สามีเขาบอกเออเดี๋ยว I จะไปอาบน้ำนะก็บอกงี้ อยู่นอนไปกันแล้วกันก็บอกงี้ เราก็สลบไปนะคะ สลบขึ้นไปตอนประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งเนาะ ตื่นขึ้นมาตอนนี้ก็4 โมงกว่าละ ทีวี ก่อนไปอาบน้ำสามีเขาเปิดทีวีทิ้งไว้ให้ แล้วก็ตื่นขึ้นมา ทีวีปิดไปเรียบร้อย แล้วก็ เราก็นอนรอเอ๊ะ ถ้า ปูนาเป็นคนที่ไม่ค่อยนอนกลางวันนะคะ เป็นคนที่ไม่นอนกลางวัน คือปีหนึ่งจะมามีประมาณครั้งหรือสองครั้ง เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบนอนกลางวันนะคะ แต่วันนี้รู้สึกว่าเออมันรู้สึกมันเพลีย แล้วก็ รู้สึกเหมือนตัวเองแบบ ง่วงนอนง่วงนอนมากเลย ง่วงนอนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ไปตัดหญ้านะคะ ตัดก็บอกสามีทำไมฉันง่วงนอนอย่างนี้ง่วงนอนมากเลยวันนี้ สามีก็ไปนอนสิเราก็ อยากจะช่วยสามีตัดหญ้านะคะ เลยก็เลยโอเค ไปช่วยสามีตัดหญ้าดีกว่าก็ นั่นแหละก็หลังจากนั้นปูนาก็ ตัดหญ้าเสร็จก็เนี่ยมันนอนตื่นขึ้นมาสามีหายค่ะ ปูนาก็เดินทุกห้องเลยนะคะ ก็เรียกสามีก็บอกเอ๊ะสามีเราไปไหน แต่ลืมคิดเลยทำไมไม่โทรศัพท์ตาม มาคิดได้อีกทีก็เลยโทรศัพท์ตาม หลังจากที่เดินไปทั่วบ้านแล้วไม่เห็นสามีเดินข้างนอกก็ไม่มี แล้วรถก็หายก็เลยโทรศัพท์ตาม บอกตอนนี้เธออยู่ที่ไหนเหรอฮันนี่เธออยู่ที่ไหนเขาบอกอ๋อฉันมาโฮมดีโปฉันมา หาซื้อของที่โฮมดีโปโอ้หัวเราะงี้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 ไอเราเนี่ยไอเรานี่โอ้โหทำไมวะสามีเราหายไปไหนวะเพราะเราเป็นคนที่สองคนเป็นคนที่ไม่ค่อยห่างกันเลยค่ะเพื่อนๆไปไหนเราก็จะไปด้วยกันแบบ ทำกิจกรรมร่วมกันคือติดติดกันเหมือนปาท่องโก๋ว่างั้นเถอะแล้ว เขาไปช่วงที่เรานอนหลับไงเขาไม่คิดว่าเราจะนอนตื่นแล้วเขาก็ไปเขาบอกเขาอยู่โฮมดีโปตอนนี้เขาขับรถอยู่นะคะเขาบอกเขาขับรถอยู่เขาไปโฮมดีโปเขากำลังขับรถอยู่เขาบอกอย่างเงี้ย ปูนาก็บอกโอเค นี่ค่ะ story นะคะ เดี๋ยวเขามาแล้ว เขาจะบอกว่าเขาไปทำอะไรนะคะ ปูนาก็ยัง เดี๋ยวมันคือเราเพิ่งนอนตื่นนอนตื่นแล้วมันยังไม่ 100%มันยังแบบงงเงียงงเงียอยู่ไงก็เลย โอเค เดี๋ยวต้องรอดูเขากลับมาแล้วเขาจะว่ายังไงนะคะเพื่อนๆ เขาไปซื้ออะไรเขาไปโฮมดีโปเขาไปซื้ออะไร แต่เรื่องเกี่ยวกับ อันนี้จะพูดให้ฟังนะคะเพื่อนเกี่ยวกับ การนอกใจเนี่ยคือไม่มีค่ะทางไอ้เรื่องการนอกใจหรือไปติดผู้หญิงนี้อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะตัดไปเลยนะคะเพราะ เราไม่คิดถึงเรื่องนั้นเลยเพราะว่าเขาไม่ใช่คนอย่างนั้นนะคะเป็นคนที่ มีผู้หญิงเข้ามา คือ ปูนา เขาเป็นเพื่อนปูนาใน Facebook แล้วก็มีผู้หญิงไทย อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะคะแต่พูดถึง ตอนนั้นปูนาเล่น Facebook ในปูนาเปิดสาธารณะก็จะรับคนแบบสาธารณะเนาะใครเข้ามาขอเป็นเพื่อนเราก็จะรับอะไรอย่างนี้ ก็แต่ปูนาจะรับแต่ผู้หญิงนะคะปูนาจะไม่รับผู้ชายก็จะรับแต่ผู้หญิงเพราะว่า ถ้ารับผู้ชายนี่สามีเขาจะไปเช็คทันทีว่าใครนี่ผู้ชายนี่เป็นใครปูนาไม่อยากจะมีปัญหาปูนาก็จะรับแต่ผู้หญิง แล้วทีนี้เราไม่ได้แสดงตัวตนอะไรไงเขาเป็นเพื่อนสามีเราก็เป็นเพื่อนเราใน Facebook แล้วก็ คนทั่วไปก็มาเป็นเพื่อนเขาเห็นสามีเรานะคะเขาก็ขอแอดเข้าไปสามีก็รับค่ะเพราะเขาคิดว่าเขาเป็นเพื่อนเราเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเพื่อนเราใน Facebook สามีก็รับแอด เพราะเขาคิดว่าเราสนิทสนมอะไรอย่างเงี้ยสามีก็รับแอดนะคะ หลังจากรับแอดไปเรียบร้อยนะคะก็จะส่งข้อความมา เช้าส่งข้อความมาเย็นมาถามว่า อยากจะคุยด้วยอะไรอย่างงี้ก็บอกว่าสวัสดีค่ะอะไรอย่างงี้คุณสบายดีไหมอะไรอย่างงี้คือเขาก็จะทักเข้ามาแฟนเขาก็เลยเฮ้ย เขาก็เลยมาถามเราว่า ทำไมเพื่อนเธอนี่แปลกๆนะเราก็พูดไปว่าเพื่อนเราคนไหนเหรอเพื่อนไอคนไหนเหรอเขาบอกก็เพื่อนเธออยู่ใน Facebook น่ะ เขาส่ง ขอมาเป็นเพื่อนฉันก็รับเขาไปเป็นเพื่อนแล้วทีนี้ หลังจากฉันรับมาเป็นเพื่อนเขาก็ส่งข้อความมาหาฉันบ่อยมากเลยมันเป็นแปลกๆเราก็เลยเข้าไปดูก็เลยบอกอ๋อ ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนแบบสนิทค่ะอันนี้คือเพื่อนที่แบบว่าเรารับเขาขอ แอดเรามาเราก็รับเข้าไปใน Facebook เพราะว่าตอนนั้นปูนาทำ เปิด ครีเอเตอร์นะคะก็เราต้องการแบบว่าเราต้องการที่จะได้ เพื่อนที่มาติดตามเรานะคะ แต่ที่ไหนได้นะคะเขาแอบไปขอสามีเราเป็นเพื่อนค่ะแล้วก็ สามีก็บอกโอ้ อย่างนั้นฉันลบทิ้งแล้วฉันไม่เอาฉันแบบมันเขาแบบว่าเขา รำคาญนะจะมาส่งอย่างนี้มัน ไม่ใช่แล้วเขาก็เลยลบทิ้งแต่เราไม่ได้บอกเขาลบนะคะเขาลบเองนะคะนี่ค่ะก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังนะคะมาแล้วค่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 ะ มาแล้ว Hi honey,
Hi.
where have you been?
Right here. Huh?
What you have it with you in your hand?
You worried about me?
Of course. My husband disappeared.
Oh. Fucking bowl was $9.
Oh, you went to buy the bowl?
Yeah.
Oh, for the renting house?
Yeah.
อ๋อเขาไปซื้อหลอดไฟค่ะเพื่อนๆเขาไปซื้อหลอดไฟให้บ้านเช่าบ้านเช่าหลอดไฟเสีย
$9.
เขาหลอดไฟ Are you hungry, Daddy?
Not especially, no. It's only 5. I'm good.
It's 5 o'clock.
I bought a doorstop too for the old house.
Oh yeah?
Exciting.
Exciting about what? I woke up and said, "Where's my honey?"
Oh, you poor thing. How you feel?
I feel like I feel okay.
You have fever, but you don't have fever. Oh, there's your girlfriend.
Oh my God.